สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับ แล้วก็ฝากสวัสดีไปถึง นักลงทุนนะครับ ทั้งนักลงทุน หน้าเก่าแล้วก็นักลงทุนหน้าใหม่นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 11 นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะครับ วันนี้เป็น วันแรกนะครับที่ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ เปิดให้มีการเทรดหุ้นนะครับ PTTOR นะครับ ซึ่งเชื่อว่า เป็นหุ้น ตัวแรกนะครับในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ที่เปิดให้ประชาชนทั่วไปรายย่อยนะครับ ได้เข้าถึงแล้วก็ได้จองซื้อ และที่สำคัญนะครับก็ได้หุ้นกันทุกๆคนนะครับสำหรับคนที่จองซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น นักลงทุนรายย่อยหน้าใหม่ นักลงทุนรายย่อยหน้าเก่านะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ ทั้งที่คนที่มีพอร์ตหุ้นการลงทุนหรือว่าคนที่ยังไม่มีพอร์ตนะครับ ก็ได้กันทั่วหน้านะครับ ขั้นต่ำก็ 300 หุ้นนะครับเฉลี่ยให้นักลงทุนรายย่อยนะครับ ก็ สูงสุดนะครับก็จะได้คนละ 4,400 ถึง 4,500 ต่อหุ้นนะครับ ต่อคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่เริ่มเทรดนะครับ พวกเรานะครับมาดูกันว่า ราคาของหุ้น PTTOR นะครับ จะเปิดที่ราคาเท่าไหร่ จะเปิดสูงจะเปิดต่ำยังไง แล้วก็ราคาปิดจะปิดเท่าไหร่นะครับ ติดตามกันนะครับ ณเวลานี้นะครับก็เป็นเวลา 9 โมงเช้านะครับ9โมง45 นาทีครับ ตอนนี้ก็ อยู่ในช่วง Pre-order นะครับ ช่วง ATO นะครับ ก่อนตลาดเปิดนะครับ จะสังเกตว่า ฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่ง bid ฝั่งขวา offer นะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นฝั่งซื้อนะครับ ตั้งราคาซื้อในราคาเปิดนะครับ ช่วง ATO ฝั่งขวาก็เป็นตั้งราคาขายนะครับ ช่วง ATO ครับ ก็คือช่วง เปิดตลาดปุ๊บเลยครับ ก็ ATO นี่จะเป็นแบบว่า เรา เวลาตั้ง ATO เนี่ยก็จะ ถ้าตั้งขายก็จะได้ขายทุกหุ้นนะครับ ก็ ฝั่งซื้อเนี่ยถ้าตั้งซื้อก็จะได้ ซื้อทุกตัวนะครับ ทุกหุ้นนะครับ แต่จะได้ราคาที่เท่าไหร่ต้องดูที่ราคาเปิดนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังกระพริบอยู่ครับ รู้สึกว่า ฝั่งบิดจะเยอะมากนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวดูกันเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ช่วง ATO ก็เริ่มนะครับ นิ่งนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่า ราคาจะเปิดที่เท่าไหร่ครับ ดูครับ โอ้โห เปิดมาก็ บวก 8.5 บาทนะครับ 8 บาท 50 สตางค์นะครับ ก็บวกเข้าไปแล้ว 44% นะครับ นี่ครับ 48% 47 นะครับ ดูครับ ส่วนตอนนี้จะเป็นช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายก็ บวก 11 บาทนะครับ หรือเป็น 61% นะครับ ก็ราคาจอง IPO นะครับที่ 18 บาทนะครับ ก็บวกเข้าไปแล้วครับ 18 บาทจาก 18 วิ่งไป 29 บาทนะครับ ส่วนตอนนี้ก็เป็นช่วงใกล้ปิดตลาดนะครับ ช่วง ATC นะครับ สังเกตนะครับ ฝั่ง bid ซ้ายมือครับ offer ขวามือนะครับ ตั้งซื้อช่วงปิดตลาดกับตั้งขายช่วงใกล้ปิดตลาดนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูกันว่า ราคา PTTOR เทรดวันแรกนะครับ จะปิดที่ราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับ เพื่อนๆหรือว่านักลงทุนท่านใดนะครับที่ จองหุ้นไว้ นะครับ ก็คิดว่าคงได้กำไรกันทั่วหน้านะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ บางคนก็ขายหมูไปก็มีหลายคนเหมือนกันนะครับ แล้วก็รับเข้ามาใหม่ก็ยังขายทำกำไรได้อยู่ครับ ก็ขอแสดงความดีใจกับเพื่อนๆนักลงทุน ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับที่ ได้กำไรเป็นกอบเป็นกำนะครับวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มนิ่งแล้วนะครับราคาปิดมาลุ้นกันครับว่าจะปิดที่เท่าไหร่นะครับ ตึ๊ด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  ตอนนี้กำลังนิ่งนะครับประมวลผลนะครับ เรียบร้อยครับโอ้โห ปิดที่29 บาท 25 สตางค์นะครับบวก11บาท25 ตังค์นะครับ หรือบวก 62.50% นะครับโอ้โหบวกเยอะมากนะครับจากราคา18 บาทนะครับก็มาปิดที่29 บาท 25 สตางค์นะครับ ก็คิดว่าเพื่อนๆนักลงทุน หลายๆท่านนะครับหรือทุกๆท่านนะครับคงได้กำไรนะครับไม่มากก็น้อยนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ